สวัสดีครับยินดีต้อนรับเหล่า Finalist ทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ MC of SWU 2024 Special Workshop นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ พวกเราทั้งหมดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ได้เข้ามาเป็น The Finalist ของการแข่งขันในปีนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อย วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มต้นได้ดีมากๆ แต่ทุกคนเนี่ยถ้าพร้อมแล้วนะครับ พร้อมกันมากๆแล้ว ไปเข้ารับการเวิร์กช็อปกับวิทยากรของเราได้เลยครับ
ไปเลยนะพี่ยังไม่ได้ไปเป็น MC ที่โด่งดังนะแต่ว่าในเนี่ยแวดวงเขาก็จะรู้จักว่าพี่บัดดี้สามารถสัมภาษณ์ T-Pop ได้มันก็มีการแบบ สนิทกับใครร่วมงานกับคนนี้เป็นยังไงแล้วร่วมงานกับใครบ้างในวงการบันเทิงนู่นนี่นั่น เป็นไงเสียงหัวเราะมาแป๊บ แถวทำไมแถวนี้มัน
ในการพูดนั่นแหละอาจจะต้องถ้ามีเวลามากกว่านี้เราจะสามารถทำความเข้าใจ อาจารย์ต่อที่เป็นนักพากย์
ผมรู้สึกเสียดายแทนผู้ที่ไม่สามารถ
เปลี่ยนแปลงตัวตนค่ะให้ดูมีอ้าว
พี่เขียนคอมเมนต์ว่าเขียนอันแรกเลยเสียงเบาพลังน้อยแล้วพี่ขีดค่า
จิกทุกคนให้นั่งฟังว่าวันนี้หนูพร้อมหรือยัง สร้างแสง ตัวแทนจากฝั่งองครักษ์ import โดยตรง
เห็นไหมว่าแอป เรื่องราวเดียวกัน
วันนี้ถ้าเด็กคนนั้นยังอยู่ในตัวหนู ทำทุกอย่าง ให้หนูหายใจต่อไปได้ มันก็สว่างได้แค่เทียนเล่มเดียว มันมีแต่ตัวหนูทั้งนั้นเลย ความดันนิดนึงค่ะ ที่หัวใจ หายใจเข้าลึกๆใช้เวลากับร่างกายตัวเองได้เลย
คือบางคนก็คือรู้จักกันแล้วก็บางคนก็รู้จักกันมาก็ไม่ได้นานแต่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ สิ่งแรกที่อยากจะบอกก็คือดีใจมากๆที่ได้รู้จักกับ
วิธีการพูดนะครับ คนที่หนึ่งนะครับจะต้องออกมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ใช้ไมค์ตรงกลางนี้นะครับ โดยเราจะไม่มีการ ขึ้นเวลาให้นะครับ เมื่อหมดเวลาก็จะได้ยินสัญญาณเป็นอันว่า ต้องหยุดแล้วก็ให้อีกฝั่งหนึ่งพูด เข้าใจนะครับ
เราแค่เป็นตัวของตัวเอง ให้เขามารักที่เป็นเรา รักนิสัยของเรา รักในตัวเองที่เราเป็นเราอยู่ทุกวันนี้ มันจะทำให้รู้ค่ะว่าเรามีคุณค่าในตัวเอง เพราะเขาเลือกที่จะรักเรา
ไม่ผิดครับว่าการที่เราเลือกคนที่เรารักเขาเนี่ย อาจจะเป็นข้อดี แต่เลือกคนที่รักเขารักเราเนี่ย มันมีข้อดีกว่าหรือเปล่าในการที่ว่าเรารู้ว่าคุณชอบผม ดังนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกดีที่คุณชอบผม โอกาสพัฒนาทางด้านความสัมพันธ์ มันจะเป็นไปได้มากกว่าไหม
การที่เรารักใครสักคนหนึ่งรักพ่อแม่ รักเพื่อน มันคือความรักที่เราตั้งใจที่จะมอบให้ มนุษย์เราเนี่ยเราควรที่จะ มอบความรักให้กับคนรอบข้าง การที่เราเลือกที่จะไม่มอบความรักให้คนที่ไม่รักเรา เราต่างจากเขาตรงไหน
การที่ การที่คนที่ ขอโทษครับ
พี่รู้สึกว่าเราพยายามที่จะ ใช้อารมณ์ใช้น้ำเสียง convince ให้พี่เชื่อ แต่เราลืมว่าพูดอะไรออกมา บางทีเรายกตัวอย่างนะแต่พี่ไม่เห็นภาพ ยกตัวอย่างพี่จับต้องไม่ได้แต่พี่รู้สึกว่าอันนี้พี่ฟังอะไรอ่ะใครอยู่ฝ่ายไหนจนมันไม่เห็นความแตกต่าง
อันนี้ขอชื่นชม แต่สิ่งที่ต้องเพิ่มอาจจะต้องเพิ่มการใช้น้ำเสียงที่มากขึ้น ตอนนี้monotone มากเหมือนพูดคุยโทรศัพท์ แต่มันยังไม่ได้รู้สึกว่า มันถึงเราแบบ อยากมันไม่ได้กระแทกหน้า อยากให้มันพูดมาแล้วแบบให้รู้สึกด้วย ถ้าจัดการความตื่นเต้นได้เร็ว มีวิธีการจัดการและหาวิธีการจัดการความตื่นเต้นเจอ จะทำให้ พูดได้เยอะกว่านี้แล้วเนื้อหาจะดีกว่านี้ อีกอย่างหนึ่ง เอมอน project เสียงด้วย หลายๆ คนไม่ project
เราคิดว่านะคะ บางครั้งเนี่ยคนที่อ่อนแอเขาก็ต้องการคนที่อยู่เคียงข้างเช่นเดียวกัน เฉพาะเลยคิดว่าการที่เราไปบอกเพื่อน เพื่อนก็เปรียบแต่เสมือนปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรากับแฟนรักกันค่ะ ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่มีคนคอย support ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะเลือกฝ่ายใด
มันเป็นวันที่มีการระบุ plan ไว้แล้วอย่างชัดเจน แต่วันที่เพื่อนอกหักมันจะสามารถเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ การที่เราไม่ได้ไปหาเขา มันไม่ได้แปลว่าเราทิ้งเขาหรือเราไม่ support เขา
เทปอยากที่จะให้ลองคิดดูค่ะว่า ถ้าเพื่อนมีคนเดียว มีเราแค่คนเดียว แล้วเราไปอยู่กับแฟน เพื่อนจะรู้สึกยังไง เคไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราปักหมุดไปอยู่ที่วันเดียวกับแฟนแค่นั้น แล้ววันอื่นล่ะคะ สำหรับเคฟคิดว่า วันครบรอบคือวันทุกวันที่เรารักกันค่ะ ไม่จำเป็นเลยค่ะว่าจะอยู่แค่วันเดียวเท่านั้น วันไหนๆที่เราอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับวันครบรอบค่ะ
ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเรารักแฟนและถ้าแฟนรักเรา แฟนจะเข้าใจ และถ้าแฟนเข้าใจเรา เขาจะเข้าใจทุกอย่างและเข้าใจถึงเพื่อนเราด้วยครับ ในมุมมองกลับกันครับเพื่อนก็เช่นกัน ถ้าวันนั้นเราเลือกไปอยู่กับเพื่อน เพื่อนจะเข้าใจเรา และเพื่อนจะไม่ได้รักแค่เรา แต่เพื่อนจะรักแฟนของเราด้วยครับ ผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะ balance กันอยู่แล้ว แต่ถ้าในอนาคต มันเป็นเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ระยะยาว
เลยทำแล้วก็พูดว่าเพื่อน มันก็ทำให้ฝั่งน้องเคสรับมาเนาะเคสอาจจะชิลขึ้นเพราะฝั่งเนี้ยมาแบบ สนุกมาเราได้เปรียบในการที่จะ ย้ำนะครับก็คือบอกว่าเพื่อนจะอกหักเมื่อไหร่ก็ได้เออเนี่ยเป็นสิ่งที่คิดไว้แต่เราคิดจะติดนะเพราะเราลองเสมือนจริงอยู่พูดไม่ได้ตรงเลยแต่เหลือเวลาอีกประมาณ40 กว่าวิ แล้วพี่ตั้งแต่มาเข้าเวิร์กช็อปเนี่ยเคยเห็นวิทยากรเคยคอมเมนต์ไว้เราเป็นคนพูดดีบอกแล้วพูดสรุปเห็นด้วยกับที่นัทบอกพูดกระชับดีแต่พอมันกระชับไปอะเสียดาย
ส่วนทางฝั่งของฝ่ายค้านนะคะเชอพอทำหน้าที่ปากหนึ่งได้แบบว่าทำให้เกิดแผลใหญ่มากในฝ่ายของตัวเองเลย ที่น้องพูดออกมาว่าไม่ให้เลือก หรือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเลือกเราพูดอะไรสักอย่างประมาณนี้ใช่ไหมคือการโต้วาทีเนี่ยมันคือทำให้เขาเลือกในฝ่ายเรา ถ้าน้องบอกว่าไม่ต้องเลือกน้องไม่ต้องมาโต้วาทีค่ะ อันนี้ก็คือมันก็ยิ่งทำให้เพื่อนๆอีก3คนที่เหลือเนี่ยขึ้นมายาก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ
อย่าลืมนะคะว่าเราเป็นแค่เด็กจบใหม่ อายุ 20 ต้นๆ เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการค้นหาสิ่งที่ชอบ การทำตาม passion ที่เราได้เรียนมาในรั้วมหาลัยทั้งหมด 4 ปี เพราะนี่คือสิ่งที่ใช่ค่ะ
คนทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่ นั่นแหละครับคือความมั่นคงอย่างในที่เราตั้งคำถามกับตัวเอง สำหรับผมแล้วครับ การทำงานที่มั่นคงครับ จะสร้างงานที่มาจาก passion ของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นครับ case study เมื่อวานเลยคือครูตุ้ย ครูตุ้ยนะครับจะมีครูตุ้ยเนี่ยทำงานประจำมาทั้งหมด 15 ปีครับ เพื่อตามหาความมั่นคงตัวเอง ในการเก็บเงินเดือนไปเรื่อยๆครับ
อาจจะเกี่ยวครับว่า passion คือการที่เราทำงานอย่างเต็มที่และสุดความสามารถใช่ไหมครับ แต่ความมั่นคงนี่แหละครับ จะทำให้เรามีความสุข
เถียงกันมาครึ่งศตวรรษแล้วครับว่า passion กับเงินหรือว่าคุณค่าของงานที่เราเรียกได้ว่ามั่นคงเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับเพชรเงินที่เราได้รับมามันเพิ่มทักษะไหมครับมันเพิ่มทักษะก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้ถูกไหมครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในโจทย์ข้อนี้มันคือการที่เราเป็นเด็กจบใหม่เด็กจบใหม่ควรที่จะมีโอกาสได้หาศักยภาพของตัวเองควรจะได้ทำงานตาม passion ของตัวเองมากเพียงพอ
ภาพรวมก่อนภาพรวมคือ ทุกคนให้ความสำคัญกับ topic มากๆ แล้วก็รู้ว่าเรากำลังจะสื่อสารอะไร หยกสบตากล้องอย่างเดียวเลย ไม่เจอหน้าหยกสายตาที่กระทบกันเลยนะครับ อาจจะให้กระทบสายตาสบตามีปฏิสัมพันธ์กันนิดหนึ่ง ถ้ามีปฏิสัมพันธ์เนี่ยเราจะเชื่อสิ่งที่หยกพูดอะมากกว่านี้
เอสรับต่อมาส่วนตัวเนี้ยมีความรู้สึกจริงๆส่วนตัวพิมชอบนะชอบเนื้อหาของเอสถ้าไม่หักคะแนนเรื่องไอ้พูดมาแล้วมันกระแทกมาตั้งแต่แรกถือว่าเป็นคนเนื้อหาดีแล้วก็ยิ่งพูดไปได้สักประมาณ30วิเนี่ยเหมือนนิ่งขึ้น เหมือนบีบถ้าเป็นรถคือพอสตาร์ทแล้วมันขับมันนิ่งขึ้นอันนี้ชื่นชมนะพวกเราก็ขอ เลือก ฝ่าย เสนอครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
จริงๆแล้วคือทุกคนอันนี้พูดจากใจจริงนะก็24 คนคือตั้งใจหมดนะฮะแล้วแต่ละคนก็มี character ที่แตกต่างกันคืออย่างเวิร์กช็อปวันนี้ พี่ปาร์ตี้ก็คือพยายามที่จะดึง character ของทุกคนออกมาให้ชัดที่สุดอะไรเงี้ย
ปีนี้บอกเลยว่าเด็กมีความเต็มที่เนาะไม่ว่าชุด ไม่ว่าจะเป็น inner แล้วก็การเตรียมตัวทุกคนเหมือนมีความกระหายที่อยากจะได้เป็น MC SWU
แต่บอกว่าจริงๆแต่งตัววันนี้เนี่ยก็คือด้วยความที่เราเนี่ยค่ะมีความแบบว่าเป็นนักสู้เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ออกแบบสร้อยคอมาเหมือนเสื้อเกราะอะไรอย่างเงี้ยทรงผมน้องเจ้านายวันนี้เนี่ย น้องอาจจะมี reference อยากจะมีความเป็น cutie cupid ต่างๆแต่ว่า พี่ว่ามันดูเหมือนเข่าไหมคะ หนูขอไม่พูดนะคะว่าเป็นสัตว์อะไร
พี่เลมอนอาจจะติดขนตามาเบอร์ใหญ่เกินนะครับ อาจจะแบบหนักตาหรือเปล่า เลยมองไม่เห็นว่าทรงผมนี้มันไม่ใช่เขา มันคือ ปีกนกนั่นเอง มันไม่ใช่เขา ชุดเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หรือว่าเขาข้างล่างเขามีเหมือนทำตึกหรือเขาไปหยิบน็อตมาจากตรงนั้นแล้วก็มาร้อยใส่เลยหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อันนี้
เจ้านายหล่อทุกวันครับ มั่นใจ
แล้วเราหล่อกว่าเจ้านายไหม
สูสีครับ
คิดว่าตัวเองจะเอาอะไรไปสู้คนอื่นได้คะ
อาจจะเป็นลุค T-Pop วันนี้ครับ อาจจะเอาเกี่ยวกับ T-Pop ไปสู้หรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องรอดูในห้องนะครับ
4 ชั่วโมง มันแป๊บเดียวเนาะ4 ชั่วโมง แต่คือเราจำได้ทั้งหมดเลย24 คนนะฮะนั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่า แต่ละคน สมแล้วที่ได้รับการคัดเลือกมา แล้วก็ต้องชื่นชมรุ่นพี่ด้วยที่โอ้โหช่วยกันคัดเลือกให้เป็น The Finalist ที่มีคุณภาพขนาดนี้นะครับ
วันนี้เป็นวันแรกเนาะครูว่าหลังจากเนี้ยเขาจะกลับไปตกตะกอนของเขา ว่าเขาอะคือใคร character เขาเป็นแบบไหน วิธีการ image หรือภาพลักษณ์เขาอะมันจะ match กับเขายังไง วันเนี้ยครูตุ้ยเพียงแค่เป็นไกด์พาเขาไปท่องเที่ยว และให้เขากลับไปอิ่มเอิบในความเป็นของเขาเอง
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้รับคำชมจากพี่ปาร์ตี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็มันทำให้หนูมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยว่าเออเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมี energy แบบว่าโหแตะ4แตะ5เลย แต่ว่าเราแค่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ present energy ของตัวเองค่ะ
อะไรที่สุดของวันนี้
วันนี้รู้สึกว่าชอบตอนที่ได้ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการเดินแล้วพูดชื่อเพื่อนตามระดับเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่ามันเป็นการแบบว่า ice breaking ไปในตัวด้วย แล้วก็ได้ทั้งแบบว่าการรู้ระดับเสียงของตัวเองว่าระดับเสียงตอนนี้มันควรใช้กับช่วงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องบอกว่าครูตุ้ยเนี่ยเลิศมากแล้วก็แจกโจทย์แอบยากและแอบคิด
อย่างวันนี้พี่แคนบีเพชรว่าอย่าพยายามพูดเหมือนแบบไม่ใช่เป็นตัวเองอะไรเงี้ยหลังจากวันนี้ก็อาจจะเอาไปปรับซ้อมใช้เพื่อแบบว่าให้มันดูเป็นตัวเองยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เคฟชอบ booming ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเสียงที่เป็นเสียงสูงใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเราได้ปล่อยพลังออกมาได้เยอะมากเลยค่ะ
สนุกมากครับ รู้สึกว่าเราได้ค้นหาตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็เหมือนได้ปลดปล่อยพลังในตัวเองออกมา ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เวอร์เท่ากับคนอื่น
เวิร์กช็อปที่ชอบน่าจะเป็นช่วงเช้าก็คือจริตครูตุ้ยจริงๆ ส่วนตัวไม่ได้เรียนเรื่องแบบว่าพัฒนาบุคลิกภาพมาก่อนพอได้เรียนมันก็แบบเรายังมีจุดด้อยหลายอย่างที่แบบเรายังต้องพัฒนาต่อก็ถือว่าเป็นเวิร์กช็อปที่ดีอีกเวิร์กช็อปหนึ่งเลยของวันนี้ครับ
รู้สึกว่าไม่มีช่วงไหนที่ง่วงหรือว่าอ่อมเลยเพราะว่าแต่ละวิทยากรที่มาใช่ไหมครับก็คือมีความรู้ที่แตกต่างกันที่มาสอนเราครูตุ้ยก็จะมาสอนเรื่องบุคลิกภาพครูลูกแก้วล่าสุดก็การแก้ไขสถานการณ์อะไรแบบนี้
ว่าเราได้เรียนกับคุณครูที่มีศักยภาพขนาดนี้ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
อะไรคือความอยากให้มันเรียนขนาดนี้
อยากมีแสงค่ะ ง่ายๆเลยที่ตอบคำถามเยอะเพราะแบบอยากให้เป็นที่จดจำทั้งคณะกรรมการแล้วก็รุ่นพี่ด้วยว่าแบบเป็นเด็กคนหนึ่งที่สามารถเรียนรู้เร็วแล้วก็เรียนรู้ได้อะไรอย่างนี้
คิดว่าสิ่งที่พัฒนาขึ้นอย่างแรกเลยคือ energy รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่นิ่งๆแต่พอเวิร์กช็อปจริงๆคือเราได้เรียนรู้หลายอย่างมากคือเราได้นำมาปรับใช้เรารู้สึกว่าเรามี energy แล้วก็มีไฟมากขึ้น
ตอนที่จับคู่กับคนที่ไม่เคยคุยตอนนั้นได้หยกจริงๆอ่ะก็เคยอาจจะเคยคุยกันมาบ้างเล็กน้อยแล้วเมื่อวานแต่ว่าวันนี้เหมือนได้คุยกันมากขึ้นเป็นคนที่มีความแบบคิดบวกแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีแต่พลังบวกเข้ามากำลังใจให้หยกแล้วกันเพราะว่ามาจากคณะเดียวกันด้วยสังคมศาสตร์
โอ้ยจะร้องไห้เลยจริงๆเมื่อวานค่อนข้างจะ fail กับตัวเองในเวิร์กช็อปสุดท้ายค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีพี่เจษพูดว่าเฮ้ยน้องมันแค่เวิร์กช็อปเองเว้ยมันไม่จำเป็นต้องไปแข่งคนอื่นไม่จำเป็นต้องกดดันเลยวันนี้ก็เหมือนกันอาจจะมี fail บ้างอะไรบ้างแต่ทุกคอมเมนต์ของพี่ๆทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆหรือกำลังใจต่างๆมันทำให้หนูกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นเฮ้ยเด็กคนนี้สามารถพัฒนาได้ที่แท้จริง
โอเคเล่าให้กล้องฟังหน่อยว่าทำไมตาแดง
<laughs> ก็จริงๆแล้วอ่ะเวิร์กช็อปมา3 วัน <laughs> มีคนบอกว่าไม่ร้องไห้ไม่อะไรเลยแต่ว่าจริงๆแล้ว แอบกดดันนิดนึงแบบเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเราจะทำได้ดีเท่าคนอื่นไหมพอตอนจบใช่ไหมครับพี่ๆเขาก็มาถามมันรู้สึกได้ปลดล็อกตัวเองตอนที่พี่เขามาคุยด้วย ตอนนี้ก็ไม่ร้องนี่ไงตอนนี้ไม่ร้อง
อย่างแรกโตขึ้นแบบมั่นใจว่าตัวเองโตขึ้นไม่ใช่การหลอกตัวเอง ปีที่แล้วก้อนเมฆหลอกตัวเองว่ามั่นใจ แต่ปีนี้รู้สึกได้จริงๆว่าฉันมั่นใจจริงๆอะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา
สิ่งที่ครูอยากบอกคือว่าวันนี้เราเต็มที่แล้วแหละในแบบที่เราเป็นเนาะเรามาสนุกเหมือนวันแรกที่เรามาสมัคร และถ้าเกิดเราผิดพลาดไม่ได้ขึ้นมาก็เรียนรู้กับมัน แต่ถ้าเกิดเราได้ก็ไปต่อแบบสง่าผ่าเผยได้เลย ดังนั้นเรามาทำสิ่งนี้เพื่อเรียนรู้ไม่ได้ทำเพื่อดีพอเนาะทุกคนดีพออยู่แล้ว แล้วก็ฝึกพัฒนาในจุดที่ตัวเองบกพร่อง แล้วเราก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นของตัวเองค่ะ
นอกเหนือจากเทคนิคแล้ว พี่บิวอยากให้หนูนึกถึงคนดูเข้าไว้ค่ะ คิดถึงคนดูให้มาก ๆ ถ้าไม่รู้ว่าจะใช้เทคนิคอะไร ให้คิดซะว่าคนดูต้องได้รับอะไรแน่ ๆ จากเราแน่นอน แต่งตัวให้ดี ให้คนจำอย่าไปสายเด็ดขาด เตรียมตัวให้เยอะ ๆ ติดหนามติดอาวุธให้ตัวเอง อย่ามาแบบเหยาะแหยะค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นพิธีกรที่จะไม่ซ้ำกับใครก็คือเราต้องเป็นตัวเราเองให้ชัดเจนที่สุด ถึงแม้มันจะมีทฤษฎีอะไรเยอะมากมายก็แล้วแต่ แต่ว่าพอขึ้นไปบนเวทีไม่ต้องกังวลในเรื่องของทฤษฎีที่เราเรียนไป แค่รู้สึกว่าเราอยากจะมาให้อะไร แล้วก็เป็นตัวเองให้เต็มที่ อันนั้นแหละมันจะทำให้เรามีเสน่ห์ที่สุดในวัน final
แล้วเจอกันคืน final ที่ 26 นะคะ